ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม นะครับ พบพ้อกันอีกแล้วนะครับ คนมักเกษตรนะครับ คนเลี้ยงงัวหัวใจเกษตรนะครับ พ้อกันคือเก่านะครับ ก็มี อ่า มือใหม่นะครับ ได้เข้ามาถามผมว่า ผมอยากเลี้ยงงัวนะครับ เริ่มต้นเฮ็ดแบบใดนะครับ ผมก็เลยแนะนำให้ ว่าต้อง ปลูกหญ้าก่อนนะครับ แล้วก็ถามต่อไปอีกว่าหญ้า ไร่หนึ่งเนี่ยหญ้าแพงโกลาไร่หนึ่ง เลี้ยงงัว ได้กี่ตัวนะครับ หญ้าแพงโกลานะครับหนึ่งไร่เนี่ยครับ หนึ่งไร่ก็สามารถเลี้ยงงัวได้อยู่ สี่ตัวนะครับ สามารถเลี้ยงงัวได้อยู่สี่ตัวแพงโกลานะครับ ถ้าเขาท้องเขาออกลูกมาก็สามารถอยู่ได้นะครับสี่ไร่นะครับ ช่วง หน้าฝนเนี่ยครับ โอ้ยสบายเลยนะครับ สี่สิบห้ามื้อ ก็สามารถตัดได้แล้วครับ หน้าฝนหญ้าแพงโกลาเขาสิ เจริญเติบโตเร็วนะครับมาขึ้นหน้าแล้ง หน้าแล้งกับหน้าหนาวนี่ห่ออย่างเดียวครับบ่เจริญเติบโตนะครับ ให้ผลผลิตต่ำนะครับ ทางของผมเนี่ยครับผมก็อาศัยว่า ผมได้ปลูกไว้หลายนะครับ ปลูกไว้สิบกว่าไร่นะครับก็ตัดสลับกันนะครับ นี่คือผมก็เอาไปปล่อยแปลงก่อนนะครับ เอาขึ้นมาให้กิน ผมก็ทำแบบนี้นะครับประจำนะครับทุกวันเลยนะครับ อีกคอกหนึ่งผมก็ก็ทำแบบนี้ครับ งัวผมทั้งเบิดนะครับสิบห้าตัวนะครับผมก็แบ่งไว้นะครับ แบ่งเป็น โซนไว้นะครับบ่ให้อยู่นำกันนะครับ ให้เขาได้กิน พอเพียงนะครับ แบ่งเป็นโซนเป็นล็อกไว้อีกนะครับ อยู่สองมีอยู่สิบห้าตัวนะครับงัวผมบ่หลายนะครับ ผมก็เลี้ยงตามกำลังผมนะครับ สิบห้าตัวนะครับงัวผมสิบห้าตัว หญ้าผมสิบ กว่าไร่เนี่ยครับอยู่ได้นะครับสำบายนะครับ พอเพียงเลยนะครับ เพราะว่าหน้าแล้งผมก็อยู่ได้นะครับสิบ สิบ สิบกว่าไร่เนี่ยครับ ว่าสิบห้าตัว ครับ เพิ่นเลยอยากสิเลี้ยงอยู่ คนที่มาถามผมสิเลี้ยงอยู่สองโคมนะครับเพิ่นสิเลี้ยงอยู่สองโคม ผมเลยแนะนำว่าปลูก ไปเลยหนึ่งไร่นะครับ ผู้ที่มาสั่งหญ้ากับผมเมื่อวานนะครับ ตอนค่ำๆ เพิ่นว่า อยากปลูกหญ้านะครับผมก็บอกว่าเตรียมที่เลยนะครับ ไถไปเลยนะครับไถแล้วก็เอารถปั้นไว้นะครับ เออปั้นความพร้อมไว้นะครับน้ำพร้อม พร้อมแล้วจะคอย หาพันธุ์หญ้านะครับต้องเตรียมสถานที่นะครับ ไถแล้วตีไว้นะครับตีดินไว้นะครับปั้นไว้ก่อน นะครับ ถ้าดีก็คือเอา ปุ๋ยคอกเข้านะครับ ไปย้ายไว้ก่อนนะครับไร่หนึ่งให้เต็มเลยนะครับ ก้อนไถก้อนตีนะครับย้ายไปให้เต็มเลยนะครับ แพงโคล่านะครับ สองเดือนตัดสองเดือนตัดนะครับ ให้ผลผลิตสูงนะครับ ให้ใส่ปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอกใส่ปุ๋ยคอกใส่ใจนี่แหละครับ ใส่ใจสำคัญนะครับ ดูแลให้ได้นะครับพี่น้อง เพราะว่า ถ้าปีใดมันแล้งนะครับกระทบนะครับมีผลกระทบอย่างมากเลย นะครับ ต้องดูแลเขาพร้อมนะครับเพราะว่า ช่วงนี้นะครับหญ้าแพงโกลานะครับ บ่หลายนะครับบ่ค่อยหลายนะครับ เพราะว่ามันเข้าสู่หน้าแล้งนะครับ พันธุ์หญ้าก็หายากนะครับ ผมก็แบ่งให้พี่น้องไปหลายแล้วครับ วันนี้ติดจองเบิดนะครับหญ้าผมติดจองเบิดเลยนะครับ หญ้าแพงโกลาติดจองเบิดนะครับผมก็ จำหน่ายให้พี่น้องนะครับ ซอยกันไปย่ำนี่นะครับมือละ ร้อยสองร้อยโลนะครับ สองถึงสามร้อยโล ปลูกให้ปลูกคนละไร่ก่อนนะครับ อืมปลูกเอาพันธุ์ เราต้องเอาปลูกเอาพันธุ์ไว้ก่อนนะครับ นี่พันธุ์แล้วนะครับเดือนกรกฎาสิงหานะครับหน้าฝนนะครับ เดี๋ยวจะค่อยขยายออกไปนะครับถ้ามีพันธุ์นะครับ ขยายไปเลยนะครับ ต้องวางแผนนะครับต้องขยายหญ้า แพงโกลาช่วงหน้าฝนขยายเลยนะครับ ถ้ามีหลายนะครับ นะครับ นี่คือผมให้คำถามคำ คำถามมาแล้วนะครับ ว่า หญ้าแพงโกลานะครับ ไร่หนึ่งนะครับ สามารถเลี้ยงวัวได้อยู่ สี่ตัวนะครับ สามารถเลี้ยงวัวได้อยู่สี่ตัว ตัดสลับกันนะครับ ก็ยังผมเห็นอยู่เนี่ยครับ เอาฟางไว้ข้างล่าง นะครับนี่ เอาหญ้าแพงโกลาไว้ข้างบนนะครับ สลับกันนะครับไร่หนึ่งนี่ อยู่ได้สำบายเลยนะครับ เพิ่นก็จองไว้เต็มแล้วล่ะครับ สามตันครับ ที่ผม รับปากเพิ่นนะครับผมต้องเก็บหญ้าไว้ ให้เพิ่นนะครับให้ พี่น้องเฮานะครับสามตัน นะครับ ช่วงหน้าแล้งครับ เพิ่นก็เอามาเอาเรื่อยๆนะครับเพิ่นจองไว้ก่อนจอง ไว้ช่วงปีใหม่นะครับผมก็บอกว่าหญ้ายังบ่ได้อายุนะครับ ปลูกหญ้าแพงโกลานะครับต้องได้อายุพันหญ้านะครับ สามเดือนนะครับต้องให้สามเดือนนะครับพันหญ้าแพงโกลานะครับ อ่อนหน่อยโอกาส ติดเนี่ย ยากนะครับ ถ้าหญ้าอ่อนเนี่ยโอกาสติดยากมันบ่ได้อายุนะครับ เพราะว่าหญ้าแพงโกลาเขาแตก ทำตามขอมันนะครับ ตามขอนะครับ มื้อเช้าผมไปเบิ่ง ให้เจ้าหนึ่งนะครับผมไปดูเพิ่นนะครับ ผมไปบอกเพิ่นตัดนะครับเพิ่นปลูกไว้สามเดือน เพิ่นยังบ่ตัดเลยนะครับเอาน้ำโซลาร์เซลล์เข้าใส่นะครับ ผมไปบอกให้เพิ่นตัดนะครับก็ต้องตัดบ่ตัดบ่แตกนะครับแพงโกลานี่ครับ ห้าเดือนก็อยู่แบบห้าเดือนแหละครับ อืม มันพอตัดแต่เพิ่นบ่ตัดเพิ่นเอาน้ำใส่นะครับ เอาน้ำใส่แล้วก็คือเก่าผ่านไปเดือนหนึ่งเป็นสี่เดือนก็ซ้ำเก่านะครับ ผมถึงบอกว่า สองเดือนตัดสองเดือนตัดนะครับ มันก็สิแตกให้ผลผลิตเราสูง ตัดแล้วก็เอา ปุ๋ยคอกใส่นะครับ ใจเย็นๆอดทนนะครับ พี่น้องเราอดทนไว้นะครับ งบหน่อยทุนหน่อยนะครับพี่น้องนะครับ มีซ้ำนี้ได้ซ้ำนี้นะครับผมก็ดีใจแล้วนะครับ อืม สงสารเขานะครับเวลา ถ้าบ่ทำให้เขาแบบนี้นะครับ อืม เขาก็ ลำบากหน้าฝนนะครับผมเห็นปีที่ผ่านมานะครับลำบากมากๆเลยนะครับ คอกนี่ก็เป็นคอก สลับกินนะครับนี่สลับกินนะครับ ถ้ามัน คนกับลงขั้วแหละครับนี่ เป็นลงขั้วนะครับ หมองนอนกับอีกคอกนึงนะครับ อันนั้นสลับนอน อย่างเดียวเลยนะครับ ให้นอนอย่างเดียวอันนี้เป็นขั้วครับออกมาต้องกินด้วยนี่แหละครับหน้าฝนนะครับ ให้เขาได้นั่ง ได้ย่างแค่เลี่ยมไป สี่ตัวหากับงัวน้อยนะครับ อืม ลายหนึ่งจับได้เลยนะครับอีก อีกแปลงหนึ่งนะครับกำลังอีกลายหนึ่งกำลัง อ่า ขึ้นนะครับสวยงามมากๆเลยครับแพงโกลาผมสูบน้ำใส่นะครับเอาน้ำสา นะครับเอาน้ำโซลาร์เซลล์ไปพักไว้สา แล้วก็เอาเครื่อง ปั้นขึ้นใส่นะครับสูบใส่นะครับ สลับกันนะครับ ตัดช่วงนี้ก็ไปกินเดือน มีนาเมษาแหละครับ พอดีเลยนะครับ เทศกาลสงกรานต์เฮ้านะครับ ก็ไปให้เขาไปกินเทศกาลสงกรานต์นะครับผมก็กาไว้ หลังจากตัดสงกรานต์กินสงกรานต์แล้วนะครับ ก็ไปตัดช่วง มิถุนายนนะครับบ้านเขานะครับก็พอดีอีกครับนี่ เป็นสองล็อกสองล็อกไว้นะครับ การจัดการนะครับ เก็บไว้ถาพี่น้อง ปันพันนะครับ สามไร่นะครับ สามไร่แล้วคนก็มาเอานะครับท้ายคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอให้ผู้ติดตามนะครับ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมนำแน่เด้อครับเด้อครับสวัสดีครับ